หนึ่งกดไม่ลง มันกดสื่อสารไม่ได้
ได้นะคะ สปอนเซอร์จากสำนักงานปปสภาค 6ที่ร่วมสนับสนุนของได้เลยนะคะ ค่ะในวันนี้
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรัก ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านทั้งท่าน สมาชิกสภาเทศบาล ทั้งท่านปลัดเทศบาลของส่วนราชการ น้องๆจากโรงเรียนต่างๆที่เป็นตัวแทนผู้เข้ารับการ ประกวดที่จะมาประกวดนะครับนี่ครับ ตอนนี้การประกวดสื่อสร้างสรรค์หนังสั้นต้านยาเสพติด ของเทศบาลนครพิษณุโลกในวันนี้ ซึ่งความจริงท่านนายกเปลือนบดีท่านจะมาแถลงข่าวแหละแต่เนื่องจากท่านติดราชการด่วนนะครับ จึงมอบหมายให้กับผมเจริญเกียรติเจริญสานะครับรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกมาทำหน้าที่แถลงข่าวแทน นับเป็นปัญหาที่สำคัญของสังคมของประเทศชาติเรา จะเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติ ก็ได้ และการระบาดเข้าไปอยู่ในทุกอณูของสังคม เป็นต้องไปแอบซื้อกันนะครับสามารถซื้อทางออนไลน์ก็ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแต่ก็จะไม่แข็ง ในหน้าสื่อ ทางรัฐบาลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปจัดการกับปัญหายาเสพติดเทศบาลนครพิษณุโลกเองของความมั่นคงของประเทศชาติ ปัญหายาเสพติดส่งผล ร้ายแรงอย่างมหาศาลไปถึง ความมั่นคงของประเทศชาติของส่วนท้องถิ่นเรามีบทบาทหน้าที่ ในเรื่องของการพัฒนาและส่งเสริม ประชาชน สตรีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับจึงได้จัดให้มีการโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์หนังสั้นต้านยาเสพติดขึ้น เพื่อเป็นการรณรงค์และต่อต้านยาเสพติด ให้เด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประชาชนในเขตเทศบาลหรือท่านสมาชิกสภาเทศบาลก็ร่วมเป็นกรรมการ เข้ามาร่วมเป็นกรรมการของเราด้วยนะครับ ผลรางวัลในวันที่ 20 สิงหาคม
ว่าสตังแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ช่องสตังมีเดียนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรที่สอนน้องๆในโรงเรียนต่างๆทั้งมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายในการทำคลิปวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะวันนี้ได้รับเกียรตินะครับได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะจัดการประกวดโครงการสื่อสร้างสรรค์หนังสั้นต้านยาเสพติดนะครับทุกท่านคงทราบไปแล้วนะครับว่าผลกระทบจากยาเสพติดเป็นอย่างไรจากท่านรองที่ได้กล่าวไปนะครับแล้ววันนี้เรามาช่วยสังคมกันเถอะครับ เราไม่สามารถที่จะรอให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่จะช่วยได้อย่างเดียวสิ่งสำคัญคือภาคประชาชนและครอบครัวสามารถช่วยได้โดยมีคณะกรรมการที่มีเกียรติด้านวิชา นิเทศศาสตร์นะครับแล้วก็สื่อสารมวลชนรวมถึงตัวแทนจากทางเทศบาลนครพิษณุโลกด้วยนะครับประกอบไปด้วยท่านแรกครับดร.พิทักษ์ปานเปรมครับรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรท่านที่2ครับรองศาสตราจารย์พัฒนาเด็กแก้วอาจารย์ประจำภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเช่นกันครับท่านที่3เป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกคุณจิรพงษ์ลิ้มรสนะครับท่านที่4ประธานชมรมสื่อมวลชนพิษณุโลกนะครับคุณธเนศอนุดิษฐ์และท่านสุดท้ายนะครับผมณัฐวัฒน์บุญจิรสวัสดิ์นะครับเป็นฝ่ายของสื่อออนไลน์ยูทูบเบอร์จากช่องสตางค์มีเดียนะครับในภาคส่วนไหนที่เข้าร่วมประกวดกันบ้างนะครับสายอาชีพปวช ปวส เนื้อหาเนี่ยเรียนกันนะครับอย่างแรกเนี่ยจะดูเนื้อหาภาพรวมครับความเหมาะสมเนื้อหาว่าถูกต้องไหมหลายภาพรวมเราให้20คะแนนครับต่อมาเป็นส่วนของเทคนิคการเล่าเรื่องแล้วก็การถ่ายทำครับว่ามีความน่าสนใจมากแค่ไหนมีเทคนิคในการถ่ายทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างต่ำ10 นาที มากสุดไม่เกิน15 นาทีนะครับนอกจากนี้เราจะให้การใช้ภาษาดนตรีและเสียงประกอบด้วยนะครับจะต้องมีความเหมาะสมกลมกลืนและน่าสนใจตรงนี้ให้15 คะแนนและส่วนสุดท้ายนะครับเป็นคุณภาพการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงการถ่ายทำการตัดต่อความสวยงามของผลงานวิดีโอนะครับให้15 คะแนนโดยรวมทั้งสิ้น100 คะแนนนะครับในส่วนของผมเนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องของเนื้อหาเนาะอยากจะให้หลักๆเลยคือเรื่องของปัญหายาเสพติดเสียอะไรบ้างจากการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและ
นางสาววิลาสินีขำชโยนะคะ มาจากโรงเรียนเทศบาล5วัดพันปีค่ะ
ค่ะชื่อเล่นอะไรลูก
ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ
น้องโบนะอันนี้พี่พลอยนะเรามาคุยกันน้องโบเป็นยังไงคือเห็นโปสเตอร์นี้จากไหนคะลูก จากตรงนี้นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรจากตรงนี้ <laughs> โอเคคิดว่ายังไงน่าสนใจไหมกิจกรรมที่เราจัดนะคะ
น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจนะคะเห็นว่ายาเสพติดตอนนี้มันระบาดเนาะมีความคิดเห็นยังไงบ้างลูกกับยาเสพติด
ก็คือปัจจุบันนะคะยาเสพติดแบบว่า ประชาชนพี่ๆน้องๆหรือเยาวชนเนี้ยค่ะเข้าถึงง่ายค่ะเพราะว่ามันมีราคาที่ถูกแล้วก็มีแรงชักจูงเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากเป็นกระบอกเสียงใช่ไหมค่ะคิดว่าจะร่วมส่งไหมคะ
แล้วก็
คิดว่าส่งนะคะพี่
มาจากโรงเรียนเทศบาล4ชุมชนราชจักรครับ
ครับผมชื่อเนาะชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเต้ครับ
น้องเต้น้องเต้น้องเต้มาเป็นตัวแทนผู้เข้าแข่งขันน้องเต้คิดหรือยังคิดคอนเทนต์หรือยังว่าน้องเต้อยากจะสื่อในหนังน้องเต้อะอยากให้คนดูทราบถึงอะไรบ้างได้คิดไว้บ้างหรือยังครับลูก
คิดแล้วครับ ให้ทราบถึงปัญหาของยาเสพติดภายในชุมชนฮะแล้วก็ ปัญหาของยาเสพติดในด้านต่างๆ แล้วก็การรักษา ที่เป็นไปได้ครับ
ครับน้องมีความแล้วเรามีความคิดเห็นอยากร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้ยังไงบ้าง ที่เราจะแก้ได้จากตัวเราเนี่ยได้ยังไงบ้างลูก
คือเป็นแบบอย่างให้คนในชุมชนครับ แล้วก็อาจจะมีการรณรงค์ภายในชุมชนครับ
ครับ โอเค เรียกว่าน้องๆตัวแทนทั้ง
ผ่านรอบหนึ่ง คือตอนนี้มันมีอยู่ มีเด็กมีอุดมศึกษากับประชาชนทั่วไปสองอย่างใช่ไหมฮะทีนี้ ถ้าผ่านรอบหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่า5ทีมสุดท้าย5ทีมสุดท้ายนี่หมายถึงทั้งสองระดับรวมกันคือ5ทีมใช่ไหม
คือ10ทีมนะครับ กลุ่มแรก 5ทีมใช่กลุ่มที่2 5ทีมครับ
อ๋อครับ อ๋อโอเค ทีนี้ เกณฑ์การตัดสินในรอบสองอ่ะเรามีเกณฑ์ยังไงบ้างก็ให้คำแนะนำตรงที่ว่า ถ้าหากว่าเราคัดมาเหลือ5ทีม ใน2ประเภท ก็น่าที่จะเอามา มีเกณฑ์การตัดสินอาจจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าเราอาจจะเผยแพร่ที่ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง โดยการใช้คะแนนของการที่จะ แชร์กดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆทำเนี่ยนะหมายความว่ารอบ2เนี่ยมันจะเหลือทีมที่เหลือน้อยละทีนี้การโพสต์มาเนี่ยเช่นทีม A แข่งมาใครเชียร์ทีม A เหมือนเราจะแข่งAF แล้วตอนนี้เราก็เอาทีม A มา แชร์ขึ้นไป ในระยะเวลาเท่ากันใช่ไหมฮะอย่างเช่น1สัปดาห์เราแชร์1สัปดาห์ทีม A B C D ถึง A10 เนี่ย A 1 2 3 4ถึง A10 เนี่ยทีมไหนที่คะแนนเยอะกว่าแล้วก็เอามาไว้เป็นคะแนนบวกอันนี้ขอแนะนำขออนุญาตเป็นรอบ2ครับ
ให้เฉพาะโรงเรียนในเขตเทศบาลหรือว่านอกเขตด้วยหรือว่า ทั่วไปนี่สามารถ สมัครแล้วก็เรากระตุ้นได้แล้วก็การประชาสัมพันธ์เราได้ประชาสัมพันธ์ยังไงเพื่อให้เข้าถึง ทุกส่วน ของ นักเรียนนักศึกษา
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับคำถามแรกนะครับเปิดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครที่มีญาติหรือว่ามีบุตรหลานที่สนใจในเรื่องการถ่ายทำวิดีโอนะครับหรือว่าหนังสั้นไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ได้เทศบาลนครพิษณุโลกเปิดกว้างได้เข้าร่วมหมดเลยครับส่วนเรื่องของการประชาสัมพันธ์หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับทางเทศบาลเนี่ยก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์เริ่มจากกลุ่มแรกก็คือโรงเรียนที่อยู่ในเครือของทางเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับแล้วก็เห็นเริ่มจะไปตะเวนไปตามโรงเรียนมัธยมต่างๆนะครับแล้วก็มีแผนที่จะประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง6ช่องทางทางสื่อออนไลน์แล้วก็จะมีการแชร์ต่อด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ทางเทศบาลนครพิษณุโลกกำลังประชาสัมพันธ์อยู่ครับว่าเป็นหัวกะทินะครับเกณฑ์ก็จะมีการปรับให้ มากขึ้นเข้มข้นขึ้น และในอนาคตอยากจะฝากถึงทีมงานนะครับ ให้มีการโพสต์คลิปนะครับ 6 ช่องทางไปเลย เพราะว่าตอนแรกได้ข่าวว่าเป็น Facebook Page ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยอันไหนที่เป็นช่องทางของเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยส่งไปได้ หากคลิปวิดีโอไหนที่มีกดไลค์มียอด engagement มาก เราก็จะร่วมในการพิจารณาเพื่อที่จะให้ผลงานที่เราประกาศชนะเลิศไม่ค้านสายตาทุกภาคส่วนนะครับ
ร่วมมือทุกสำนักเลย มาหาเรามาร่วมงานกับเราวันนี้เทศบาล